สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ ครับ กลับมาพบมาพ้อกับช่องพ่อใหญ่เกี้ยง ชาแนล Official อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่เกี้ยงจะได้นำเอาคิวงาน การแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยนะครับ มาให้พี่น้องป้องปายเฮาได้ฮู้ได้ฟังนำกันนะครับ ว่า ในเดือนธันวาคมนี่ครับ เดือนหน้านี่คือมื้ออื่นนี่แหละมันฮอดเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่เกี้ยงอัดคลิป ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 1 ของเดือนธันวาคมแล้วครับ นี่ก็เลยจะได้เริ่มคิวงานของหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ให้พี่น้องป้องปายเฮาได้ฟัง จากวันที่ 1 ฮอดวันที่ 31 นี่ หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยเฮาไปทำการแสดงอยู่ไสแน่นะครับ แล้วก็ก่อนที่ฟังคิวงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยครับ ก็ผมขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบ หรือพี่น้องผู้ที่ติดตาม หรือว่าผู้ที่รับชมคลิปของพ่อใหญ่เกี้ยงชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอฝากให้ผู้ใดยังที่บ่ทันได้ติดตามช่องพ่อใหญ่เกี้ยงก็ฝากติดตาม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดซับสไครบ์ก็คือกดติดตามนั่นล่ะ กดไลค์ก็คือถืกใจนะครับ ก็กดติดตามแล้วครับ ก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งนำครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มานี่ก็พ่อใหญ่เกี้ยงก็สิขอเริ่มคิวงานของคณะหมอลำใจเกินร้อย ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังได้ฮู้ได้ว่าการแสดงเริ่มจากวันที่ 1 เลยนะครับเนาะ วันที่ 1 ธันวาคมนะครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ ไปทำการแสดงอยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพานทองครับ บ้านเก่าพานทอง ตรงข้ามไข่มุกหมูกระทะเพิ่นว่า จังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 2 ธันวาครับ ทำการแสดงที่วัดจุกกะเชอ ตำบลบึง อำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีคือกันนะครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 3 ครับ ออนทัวร์ 2 คือกันนะครับ ครับ ลานจอดรถกินซ่ารังสิตนะครับ ลานจอดรถกินซ่ารังสิต ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คนะครับ อำเภอธัญบุรีนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันที่ 4 ธันวาคมนะครับ งานประจำปี วัดพรหมรังสีนะครับ ตำบลดีคัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีครับ อำเภอพัฒนานิคมก็สิได้พบได้พ้อกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัยนะครับ ไปทำการแสดงในวันที่ 4 นะครับ ส่วนวันที่ 5 นะครับ ธันวาคม 2567 นะครับ งานงิ้วเมืองพลครับ งานงิ้วเมืองพล เมืองพล จังหวัดขอนแก่นเด้อครับ พี่น้องเด้อ พี่น้องชาวเมืองพล บ้านไผ่ ใกล้ๆ กันนะครับ บรบือ แถวๆ นี้ก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย พร้อมทีมงานนะครับ ไปทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วครับ เมืองพล จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องครับ วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นะครับ แสดงที่บ้านโนนเมือง ตำบลฟ้าฮวนพะนะ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ วันที่ 7 ธันวาครับ แสดงที่โรงเรียนบ้านโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครครับ ส่วนวันที่ 8 นะครับ 8 ธันวาคม 2567 เด้อพี่น้อง งานทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ พี่น้องชาวอุดร งานทุ่งศรีเมืองครับ โอ้ งานนี้งานยิ่งใหญ่นะครับ พ่อใหญ่เกี้ยงก็เคยไปอยู่ครับ ปีที่ผ่านมาครับ พ่อใหญ่เกี้ยงก็ไปครับ งานทุ่งศรีเมืองก็ไป งานเกษตรแฟร์ก็ไปครับ แล้ววันที่ 9 ครับ งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้านสาวแห ตำบลสาวแหครับ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนวันที่ 10 ครับ งานงิ้วโพนทองครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดคือกันครับ ส่วนวันที่ 11 นะครับพี่น้อง วันที่ 11 นะครับ วัดสะพานศรี ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ พี่น้องเด้อ พี่น้องชาวสกลนครก็รอต้อนรับครับ รอให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับหมอลำใจเกินร้อยครับ ส่วนวันที่ 12 เด้อครับ วันที่ 12 ธันวาคม งานงิ้วสมเด็จ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง วันที่ 13 ครับ งานประจำปีบุญคูณลานนะครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องชาวอุบลครับ ส่วนวันที่ 14 นะครับ วัดรอยพุทธบาทภูมโนรม อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้อง วันที่ 15 นะครับ บ้านหัวหนองครับ บ้านหัวหนอง ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้มันอยู่ใกล้บ้านพ่อใหญ่เกียง พ่อใหญ่เกียงก็ต้องไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจอยู่แล้วล่ะครับ โดยเฉพาะนางเอกใหม่นะครับ นางเอกน้อยนะครับ หนูนาวัชราภรณ์นะครับ ก็คือหลานสาวของพ่อใหญ่เกียงเนี่ยนะครับ พ่อใหญ่เกียงก็มาแสดงใกล้ๆ ก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจอยู่ตลอดนะครับ บ่ว่าจะติดมื้อเปิดวงก็ไปครับ อยู่บุรีรัมย์ก็ไปครับ ว่าแต่ใกล้ๆ พ่อใหญ่เกียงก็เฒ่าแล้วเนาะ ก็ต้อง คันบ่ใกล้ก็บ่มีคนขับรถให้นะ <laughs> ส่วน <coughs> วันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 งานงิ้วนะครับ สูงเนินนะครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ <coughs> วันที่ 17 ครับ บ้านโนนตะโก้นะ ตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ส่วนวันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 บ้านโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญนะครับ จังหวัดลพบุรี วันที่ 19 ครับ งานงิ้วบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนวันที่ 20 ครับ วัดทุ่งเลไล ตำบลซอนไพร อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์เด้อครับ วันที่ 21 เด้อครับ วันที่ 21 ไปอยู่ไสนี่ วันที่ 21 วัดหนองข่า ตำบลด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ แม่นบ่ แม่นอยู่ดอกเนาะ วันที่ 22 ครับ ร้านอาหารตองอูคาเฟ่ ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ ส่วนวันที่ 23 ครับ งานหมอลำสี่มุมเมืองขอนแก่นนะครับ อันนี้รอยืนยันสถานที่อยู่ครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันที่ 23 รอยืนยันสถานที่นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนวันที่ 24 ครับ งานอุทิศส่วนกุศล บ้านโศกแดง ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 25 ครับ สนามกีฬา 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่ 26 ครับ วันที่ 26 วันที่ 26 งานปีใหม่สี่เผ่าไทยนะครับ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง ทั้งศรีสะเกษครับ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจคณะหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย เต็มวงเด้อครับ วันที่ 27 นะครับ อยู่บ้านหนองคูครับ ตำบลกาละแม อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนวันที่ 28 ครับ วัดบ้านโจดนะครับ อำเภอโชคชัยครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ วันที่ 29 เลยครับ วันที่ 29 วัดเขาพญาปราบนะครับ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนวันที่ 30 ครับ อยู่ที่วัดโคกก่องนะครับ ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันที่ 31 ครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ หมอลำใจเกินร้อยเฮาไปส่งท้ายปีใหม่กันอยู่ที่วัดป่าเรไรนะครับ บ้านซาดครับ ตำบลเปือยใหญ่ อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องใกล้อยู่ไสกะให้ไปเบิ่งหม่องหั้นเด้อพี่น้องครับ หมอลำใจเกินร้อยนี่ครับ กะเป็นหมอลำคณะอีกคณะหนึ่งครับ ที่เป็นหมอลำคุณภาพอีกคณะหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ พ่อใหญ่เกี้ยงกะ <coughs> ชาแนล Official ก็ได้นำคิวงานการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องทุกคนให้ได้ฮู้ให้ได้ทราบนำกันนะครับ ก็ว่าคณะหมอลำใจเกินร้อย ในเดือนธันวาคมนี่ครับ จากวันที่ 1 ฮอดวันที่ 31 นี่ เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ไสแน่นะครับ พ่อใหญ่เกี้ยงกะได้นำเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ก่อนที่จบคลิปครั้งนี้นะครับ ก็พ่อใหญ่เกี้ยงก็ขอฝากอีกจักเทื่อนะครับว่า ให้ฝากผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามช่องของพ่อใหญ่เกี้ยงชาแนล Official นะครับ ก็ให้อย่าลืมครับ ไปกดติดตามช่องพ่อใหญ่เกี้ยงชาแนล Official นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ